สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Money in the Box ตอบทุกคำถามเรื่องเงินจาก Inbox ของ A-Academy นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะตอบคำถามจากทางบ้านว่า ถ้าเรา DCA ในกองทุนรวมอย่างต่อเนื่องเนี่ย แล้วปรากฏว่าผลตอบแทนแย่ลงเรื่อยๆ จะมีวิธีในการจัดการอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยว่าคำถามถามมาว่ายังไงนะครับ อีเมลเนี่ยส่งมาได้ประมาณสัก 12 วันแล้วนะครับ ต้องขออภัยที่นำมาตอบช้านะครับ แต่ผมขออนุญาตอ่านคำถามให้ฟังอย่างละเอียดเนาะ เรียนคุณศักดานะครับแหมมาเต็มยศเลยนะครับ <laughs> ผมรบกวนสอบถามการลงทุนในกองทุนรวม ถ้าเป็นการลงทุนแบบ DCA ทุกเดือน แต่ถ้าผลตอบแทนแย่ลงเรื่อยๆ เราจะมีวิธีการตัดสินใจอย่างไร เช่น ลงทุนต่อไป หรือว่าหยุด DCA หรือหาสาเหตุที่ผลตอบแทนที่ลดลง โดยเทียบกับกองอื่นๆ ในประเภทเดียวกัน หรือควรจะ cut loss ถ้า cut loss เราควรมีจุด stop loss อย่างไร นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนี้กันนะครับ เวลาจะตอบเนี่ยอาจจะต้องเนี่ยครับหาสาเหตุกันก่อนเนาะเพราะว่าแก้ให้ตรงจุดน่าจะถูกต้องกว่า นะครับ ระดับของ ปัญหาเนี่ยหรือว่าวิธีแก้นะครับมันอยู่ที่ว่าเป็นปัญหาข้อ A B C หรือ D ในหน้าจอนี้นะครับ การลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยจริงๆแล้วมันมี 2 ชั้นนะครับ2ชั้น คือชั้นที่เรียกว่าเป็นระดับของตัวกองทุน นะครับแล้วก็ตัวระดับของตัวสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์ก็คือ asset กองทุนเนี่ยเป็นเหมือน vehicle หรือว่าพาหนะที่เอาไปลงทุนเพื่อให้มันได้ผลตอบแทนเหมือน asset นั้น หรือว่าชนะ asset นั้นนะครับ ดังนั้น บางทีก็เป็นปัญหาที่ตัวกองทุน คือ asset ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันก็ยังเติบโตไปได้ดี fundamental ปัจจัยพื้นฐานอะไรดูดีนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวกองทุนเองที่กองที่เราเลือกเนี่ยมันแย่ลงหรือว่ามันมีปัญหา นะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยปัญหาก็เกิดที่ตัวสินทรัพย์เองก็มีนะครับ ก็คือ asset class นั้นหรือว่าประเภทสินทรัพย์นั้นเนี่ยมันกำลังประสบปัญหา เช่น มันการเติบโตมันไม่ดีแล้วนะครับ ถือไปยาวๆเนี่ย potential ที่มันจะโตได้ มันดูแย่ลงหรือมันโดนปัจจัยอะไรต่างๆ มาเปลี่ยนแปลงมันนะครับ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นปัญหาระดับสินทรัพย์เนี่ยนะครับกองทุนใด ๆ ก็ตามนะครับที่พยายามจะลงทุนโดยลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มนั้นเนี่ยกลุ่มที่มีปัญหาเนี่ยแนวโน้มก็คือกองทุนก็มักจะ มีปัญหาไปด้วยนะครับเพราะว่า เหมือนต้นทางมันมาแย่เนาะแล้วกองทุนจะต้องไปเลือกสินทรัพย์ ในสินทรัพย์ต้นทางที่มันแย่ จะให้กองทุนดีมันก็อาจจะยากนะครับ ต้องแยกก่อนว่าเป็นระดับไหนนะครับ แล้วพอแยกแล้วเนี่ยยังต้องดูด้วยว่ามันเป็นปัญหาระยะสั้น หรือระยะยาวนะครับ ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยก็คือ เราวิเคราะห์แล้วหรือเราประเมินแล้วเห็นว่ามันเกิดขึ้นชั่วคราวตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเป็นระดับสินทรัพย์เนี่ยใครก็ตามที่ลงทุนในกองทุนหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในช่วงกุมภามีนา ปี63ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตกเพราะวิกฤตโควิด -19 ใช่ไหมครับ สินทรัพย์ตระกูลเนี้ยนะครับ ก็ตกลงหนักมากนะครับแน่นอนกองทุนก็ตกด้วยนะครับแปลว่า สินทรัพย์เนี่ยมันตกกองทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์นั้นก็ตกด้วยต่อให้มีกองที่เก่งอ่ะก็ยังตกอยู่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะตกน้อยกว่า นะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นปัญหาระยะสั้นก็ได้นะคำว่าระยะสั้นคือ เพราะว่า ถ้าเราเชื่อว่าหุ้นเนี่ยแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวเนี่ยมันยังมีอยู่คือหุ้นประเทศนั้นหรือหุ้น sector นั้นหรือหุ้นตัวนั้นนะครับ เรายังคิดว่ามันยังมีการขยายธุรกิจได้มีกำไรที่เติบโตขึ้นได้ในอนาคตอย่างเงี้ย แปลว่าวันหนึ่งที่โควิด -19 ผ่านพ้นไปนะครับเหตุการณ์มันกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเฉพาะโจทย์ของท่านเจ้าของคำถามเนี่ยคือลงทุนแบบ DCA นะครับปกติ DCA เราก็ลงทุนกันยาวๆอยู่แล้วนะครับคงเป็นหลัก10ปีอัพอยู่แล้วเนาะดังนั้นถ้าเชื่อว่า10ปียังดีอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็จะมองปัญหาโควิดกุมภามีนาเนี่ยว่าอาจจะเป็นเรื่องระยะสั้นนะครับวิธีการจัดการมันก็จะเป็นตามข้อ A เดี๋ยวผมจะพูดรายข้อต่อไปนะครับแต่ว่ามันก็มีเหมือนกันนะครับปัญหาของบางสินทรัพย์ที่มันเป็นเหมือน มันกดดัน การเติบโตระยะยาวนะครับระยะยาว แปลว่าตัวสินทรัพย์เองเนี่ยในระยะยาวแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนัก นะครับอย่างถ้าเป็นตัวผมเนี่ยผมก็ประเมินเนาะว่าสินทรัพย์กลุ่มที่ ถ้าระยะยาวอาจจะเติบโตได้ไม่ดีนักนะครับสินทรัพย์มันมีหลายอย่างนะไม่ได้มีแต่หุ้นอย่างตัวผมเนี่ยผมก็จะมองว่าพวกตราสารหนี้ เน้นอาจจะเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับที่ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเคยได้ผลตอบแทน 4 5 6 7% เคยมีในอดีตนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการจะได้อย่างนั้นอาจจะยากแล้วเพราะว่า ยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนต้นทางเนี่ยของดอกเบี้ยนโยบายของประเทศต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นของอเมริกายุโรปญี่ปุ่นหรือประเทศใหญ่ๆในโลกนี้ครับดอกเบี้ยนโยบายมันก็ต่ำมาก นะครับต่ำจนใกล้ศูนย์ใช่ไหมครับ การที่จะได้ผลตอบแทนเพิ่มมาอีกเนี่ยก็แปลว่าก็จะต้องมีการเพิ่มความเสี่ยงด้านอื่นเช่นจะต้องไปเทคเขาเรียกว่าความเสี่ยงด้านเครดิตเช่นลงทุนในหุ้นกู้เอกชนหรือว่าในเรตติ้งที่ต่ำลงเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็ต้องไป ลักษณะเป็นการ ซื้อขาย เก็งกำไรอะไรเงี้ยครับแทนที่จะเป็นการถือลงทุนอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเป็นผมความเห็นผมเนี่ยผมก็จะมองว่าสินทรัพย์กลุ่มที่เป็น ตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับถ้าจะหวังผลตอบแทนระดับแบบ 5-6% เหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในระยะยาวเนี่ย มันก็จะค่อนข้างยากนะครับมันอาจจะลงมาเหลือสัก 2-3% อะไรเงี้ยนะครับแปลว่าอะไรแปลว่ามันก็จะเป็นปัญหาข้อ B คือตัวสินทรัพย์มันเองอะครับโครงสร้างของสินทรัพย์อะมันกำลัง suffer เขาเรียกว่า structural change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง เนาะ แล้วดอกเบี้ยที่ต่ำอย่างเงี้ยมันอาจจะดำรงไปได้อยู่ยาวนะครับเพราะว่าตอนนี้ ทุกรัฐบาลหรือว่าทุกประเทศทั่วโลกก็พยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการอัดฉีดเงินเข้าไปนะครับการอัดฉีดเงินเข้าไปเนี่ยเงินมีต้นทุนดังนั้นเขาต้องพยายามกดดอกเบี้ยให้ต่ำเอาไว้นะครับจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวภาระหนี้สินต่างๆมันจะมากเกินไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับหรือตัวอย่างที่2ก็อาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างว่าอย่างเช่นหุ้นไทยอย่างเงี้ยครับอันนี้เรากำลังพูดถึงข้อ B นะสินทรัพย์ในระยะยาวมันอาจจะโดนกดดันนะครับตัวอย่างเช่น หุ้นไทยเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาย้อนกลับไปนะครับเราอาจจะเคยเห็นผลตอบแทนย้อนหลัง 10% ต่อปีหรืออาจจะบางช่วงอาจจะมากถึง 12% ต่อปีอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็เพราะว่าเราเคยผ่านช่วงที่ประเทศไทยได้เปรียบมีการเติบโต หลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยค่าเงินบาทเราอ่อนใช่ไหมครับการท่องเที่ยวบูมการส่งออกบูมประเทศไทยเป็นฐานการผลิตให้กับบริษัทต่างประเทศหลายแห่งเช่นฐานผลิตยานยนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่คราวนี้เวลามองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้า ประเทศไทยก็อาจจะยังขาดบริษัทที่เป็นมีนวัตกรรมหรือว่ามีเทคโนโลยีในระดับสูงที่พอจะแข่งขันได้ในโลกยุคหน้าอย่างเงี้ยนะครับส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ย ต่อให้โควิดไม่มีนะครับถึงจุดนึงเนี่ยมันก็น่าจะถึงจุดที่นักท่องเที่ยวในไทยอิ่มตัวเหมือนกันนะเพราะว่า เราเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เน้น ในความเห็นผมก็คือเน้นปริมาณ นะครับถ้าปริมาณนักเที่ยวเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะสมมุติว่าโตปีละ 5% 10% อย่างเงี้ยครับวันนึงมันก็จะอิ่ม อิ่มคือมันจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเที่ยวแล้วเพราะว่าคนมันเต็มไปหมดอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าฐานการผลิตเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยเราก็ขยับไปเป็นรถยนต์พวกไฮเทคโนโลยีพวกรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นใช่ไหมครับส่วนบ้านเราก็ยังมีโครงสร้างพื้นฐานเป็นการผลิตรถยนต์สันดาปภายในหรือเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมอยู่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะโตได้ ไม่ดีนะกรณีอย่างเงี้ยอาจจะมองว่าเป็นปัญหาระยะยาวของสินทรัพย์กลุ่มหุ้นไทยก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่2นะครับกรณีที่มันมีปัญหา ผมยกตัวอย่างที่เป็นระยะสั้นกับระยะยาวเราจะมาคุยกันข้อ A ข้อ B ก่อนนะครับข้อ A ข้อ B ก็คือมีปัญหาที่ระดับสินทรัพย์ ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยเราประเมินแล้วเป็นระยะสั้นมันเกิดจากปัจจัยเช่นวิกฤตหรือความกังวลบางอย่าง trade war อะไรเงี้ยนะครับ ทางเลือกของเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับก็คือที่เจ้าของคำถามถามมาว่าก็ลงทุนต่อไปเอาให้มันผ่านช่วงระยะสั้นนี้ไป นะครับอันนี้ก็คือแนวของข้อ A แต่เราต้องแยกแยะเองนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับมันยากนะที่จะตอบว่าอันนี้เป็นปัญหาระยะสั้นหรือระยะยาว นะครับก็อาจจะต้องอ่านต้องฟังนะครับจากหลายๆผู้รู้บ้างเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเราที่เป็นเจ้าของเงินคงจะต้องเป็นคนประมวลเองว่าเราเชื่อแบบไหนนะครับแต่ถ้ามันเป็นปัญหาข้อ B คือเรามองว่าโอ้มันมี structural change หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ต่อให้อดทนรอไปได้ยาวๆเนี่ย ผลตอบแทนก็อาจจะไม่คุ้มค่า return ที่มันแย่ในช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมากนักหรืออาจจะแย่ไปได้อีกยาวอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นข้อ B ข้อ B ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูซิ solution ที่ทางเจ้าของคำถามถามมานะครับว่าควรจะต้อง หยุด DCA ไหม คือถ้า DCA คือการออมเพื่อเป้าหมายอะครับยังไงก็ไม่หยุดนะคำว่าไม่หยุดคือเราไม่หยุดออม แต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเครื่องมือครับหรือว่าเปลี่ยนสินทรัพย์นะครับในกรณีนี้ถ้าสินทรัพย์มันเราคิดแล้วว่าไม่มีอนาคตอะครับ มันก็ต้องเปลี่ยนทีนี้มันก็จะกลับมาที่คำถามที่เจ้าของคำถามถามมาว่าควรจะต้อง cut loss ไหมผมมองว่า cut loss ก็คือการขายทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอันอื่น นะครับ มันต่างคนต่างความคิดนะถ้าเป็นผมนะครับรวมถึงอย่างทีม Avenger Planner ที่ผม ดูแล้วก็ให้ guideline เขาอยู่เนี่ยก็คือ ถ้ามันไม่ดีแล้ว นะครับเรามองแบบ forward looking forward looking ก็คือเราจะอดทนอยู่ตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับทำไมเราไม่ไปหาโอกาสที่ดีขึ้นอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ยครับ ก็แนวโน้มถ้าเป็นผม <laughs> สไตล์ผมก็จะค่อนข้างย้ายเลยคือไม่ได้ต้องรอว่าจะคัดเมื่อไหร่ นะครับวันที่ตัดสินใจว่ามันไม่ดีแล้ว นะครับเลเวลของสินทรัพย์เนี่ยระยะยาวมันไม่ดีแล้วเนี่ยก็พร้อมจะเปลี่ยน นะครับ ถ้าเป็นผมผมเปลี่ยนทันทีนะครับ <laughs> เปลี่ยนทันทีก็คือย้ายหมดนะครับ คราวนี้ในกรณีเปลี่ยนทันทีเนี่ยมันก็อาจจะมี issue ว่าแบบแต่ว่าของเดิมยังขาดทุนอยู่เลยนะเราต้องเข้าใจก่อนว่าผลขาดทุนตรงนั้นน่ะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเราไปรอให้มันเท่าเดิมเนี่ยมันก็อาจจะไม่เท่าเดิมสักทีนะครับมันจะเป็นการรอแบบเหมือนรออยู่ในของที่ อนาคต ไม่ชัดเจนอ่ะทำไมเราไม่เปลี่ยนไปรอในของที่อนาคตชัดเจน นะครับตัวอย่างเช่นเราลงทุนไว้ 500,000 บาทอย่างเงี้ยตอนนี้มันขาดทุนเหลือแค่ 400,000 นะครับแต่ยังไงอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่กองเก่านะมันก็ 400,000 อยู่กองใหม่มันก็ 400,000 เหมือนกันทำไมเราไม่ย้าย 400,000 ไปไว้ในอะไรที่มันpotential ที่จะโตมันดีกว่านี้อย่างเงี้ยครับผมก็จะคิดอย่างนี้นะแต่บางท่านก็จะไปยึดติดกับตัวเลขว่าแต่เราเคยซื้อมา 500,000 น่ะ นะครับในความเป็นจริงอ่ะตัวเลข 500,000 มันเป็นอดีตไปแล้วไงเราต้องเริ่มคิดจากตัวเลขวันนี้นะครับดังนั้นข้อ A ข้อ B นี่น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าถ้ามันเป็นปัญหาระยะสั้นของสินทรัพย์เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้มีอะไร นะครับก็อดทนไปเนาะ ไม่มีสินทรัพย์ไหนอะครับที่มันไม่เจอปัญหาบ้างเลยเนาะ ส่วนระยะยาวเนี่ย ถ้ามันเป็นปัญหาระยะยาวข้อ B เนี่ยก็เปลี่ยนซะนะครับแปลว่า asset allocation หรือว่าการจัดพอร์ตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพอร์ตที่จัดแล้วอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลนะมันก็ต้องมีเปลี่ยนเป็นระยะบ้างตัวอย่างเช่นตอนนี้จะมีหลายหลายท่านนะครับเขียนอีเมลเข้ามาถามว่าคุณเอในบทเรียนในเว็บผมนะครับซึ่งจะมีทำบทเรียนเป็นซีรีส์เอาไว้มันจะมีซีรีส์9อะครับเรื่องกลยุทธ์การลงทุนที่สอนเรื่องจัดพอร์ต แล้วในนั้นน่ะผมมีการยกตัวอย่างพอร์ตเอาไว้ให้ประมาณสัก4พอร์ตนะครับ คำถามคือจะชอบมีคนถามว่าพอร์ตตรงนั้นน่ะยังคงใช้ได้อยู่ไหมณปัจจุบันนี้พอร์ตนั้นเนี่ยทำประมาณปี 57-58 นะครับปัจจุบันผ่านมา5ปีแล้วนะ5ปีแล้วนะครับ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจัยมันเปลี่ยนนะครับคือหลักการนะมันยังใช้ได้หลักการคือมีการกระจายความเสี่ยง มีการกระจายไปต่างประเทศบ้างอันนี้หลักการมันใช้ได้แต่ว่า composition หรือว่าองค์ประกอบในพอร์ตนะครับมันอาจจะต้องปรับให้เหมาะสมกับยุคสมัยแล้วก็ ภาวะเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับเราไม่ได้มาปรับกันทีๆบ่อยๆแต่ว่า เมื่อถึงจุดนึงถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนจริงมันก็ต้องเปลี่ยนตามนั้นนะครับอันนี้คือข้อ B นะครับ A กับ B เนี่ย ผมจะจบไว้เท่านี้นะครับทีนี้จะมาดูข้อที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเลเวลปัญหาที่เกิดจากเลเวลกองทุนบ้างครับ Let's say นะสมมติว่าฝั่งสินทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแปลว่าเรายังเชื่อว่าสินทรัพย์มันยังไปได้ดีแต่ว่าตัวกองทุนน่ะมันมีปัญหา นะครับตัวกองทุนมีปัญหาคือตัวอย่างเช่นลงทุนหุ้นไทย นะครับหุ้นไทยชาวบ้านเขาสมมุติปีนี้นะปีนี้ติดลบประมาณ 10% เศษๆแต่ทำไมกองของเรามันติดลบ30อย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าเกิดปัญหาขึ้นนะครับคือเป็นปัญหาระดับของกองทุนเพราะตัวสินทรัพย์ไม่ได้มี issue อะไร นะครับถ้าเป็นปัญหาระดับกองทุนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็จะต้องมาเปลี่ยนที่ตัวกองทุนหรือว่าตัว vehicle อะครับ ผมจะชอบยกตัวอย่างนี้เหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเรานั่งรถทัวร์แล้วกันนะ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ตอนเราเลือกรถทัวร์เนี่ย เราก็เลือกเขาเรียกว่าบริษัทที่ดีนะไปนั่งดูรถมันก็ดูดีนะ แต่พอเราขึ้นไปปรากฏว่าเฮ้ยแอร์ไม่เย็นนะ แอร์ไม่เย็นแล้วคนข้างๆก็แบบพูดคุยเสียงดังมากเลยมีกลิ่นเหม็นเอาอะไรขึ้นมากินกันอะไรเงี้ยครับทีนี้รถมันก็วิ่งไปสักพักแล้วมันก็จอดพักที่จุดพักจุดหนึ่งอาจจะเป็นบขส.ของบางจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ เราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีเราก็แล้วบังเอิญเราเหลือบไปเห็นว่าเฮ้ยที่บขส.เดียวกันเนี่ยมันก็มีรถที่จะไปเชียงใหม่เหมือนกันนะ เฮ้ยมันใหม่กว่ารถมันดูโล่งกว่า ดูแล้วมันดูมีอนาคตกว่านะ <coughs> นะครับ เราจะยอมทิ้งตั๋วเดิมไหม แล้วไปจ่ายตั๋วใหม่ ถ้าคิดว่าการเดินทางมันยังต้องอีกไกลอีกหลายชั่วโมงเนี่ยครับบางครั้งมันก็ต้องยอมทิ้งตั๋วเดิมเหมือนกันนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนกองเนาะแต่ว่าปัญหาคือ เราจะเปลี่ยนดูยังไงเพราะบางทีมันแย่ลงระยะสั้นบางทีมันแย่ลงระยะยาว นะครับแล้ววิธีดูยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ผมจะแนะนำวิธีที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันก็คือ ผมใช้ percentile ranking ระยะ1ปีเป็นเกณฑ์ในการใช้ดู นะครับ เนื่องจากเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับผมจะไม่ได้สอนเรื่อง percentile ranking ในคลิปนี้แต่ว่าจะขออนุญาตให้เข้าไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับ search ใน YouTube นะครับ ผมทำวิดีโอไว้2คลิปที่น่าจะตอบเรื่อง percentile ranking ได้ดีก็คือวิดีโอแรกชื่อว่า วิธีตรวจสอบเร็วๆว่ากองทุนที่กำลังสนใจนั้นดีจริงหรือเปล่านะครับก็เอาอันนี้ครับไป search ใน YouTube นะวิธีตรวจสอบเร็วๆนะว่ากองทุนที่กำลังสนใจนั้นดีจริงหรือเปล่านะครับ อีกอันนึงก็คือ วิดีโอชื่อ กองทุนหุ้นปันผลกองนี้ดีไหมเปอร์เซนไทล์คืออะไรดูยังไงนะครับเปอร์เซนไทล์คืออะไรดูยังไง ให้ search ดูจาก2คลิปนี้นะครับผมจะอธิบายเรื่อง percentile ranking ไว้น่าจะค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับทีนี้ตัดมาที่วิดีโอนี้กันต่อ เวลาผมจะดูครับว่ากองทุนเนี่ยมันมีปัญหาแล้วเป็นปัญหาระยะสั้นที่ไม่เป็นไรอดทนรอไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นหรือเฮ้ยระยะยาวคือไม่ดีแล้วควรจะต้องเปลี่ยนกองแล้วอย่างเงี้ย จะดูยังไงนะครับอย่างที่บอกไปผมใช้ percentile ranking ระยะ1ปีระยะ1ปีนะทำไมถึงใช้1ปี เราต้องเข้าใจก่อนว่าผลตอบแทนกองทุนเนี่ยเวลาดูมันนะครับมันมีทั้งระยะสั้น3เดือน6เดือน1ปีระยะยาวกว่านั้น3ปี5ปี7ปี10ปี นะครับทีนี้ เวลาผลตอบแทนระยะยาวอะครับพวก3ปี5ปี7ปี10ปีเนี่ยเวลามันจะเปลี่ยนอะมันเปลี่ยนช้า หมายความว่ากองทุนบางกองครับสะสมบุญเก่าไว้เยอะคำว่าบุญเก่าไว้เยอะก็คือโอ้ยตั้งแต่3ปี5ปี7ปีที่แล้วครับมันเคยมีช่วงที่ดีมากๆนะครับส่งผลให้แม้ระยะสั้นเนี่ยกองทุนจะแย่ลงแล้วแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยมันก็ยัง ไม่สะท้อนอยู่ใน3ปี5ปี7ปี10ปี นะครับกว่ามันจะสะท้อนเนี่ยก็จนผลตอบแทนระยะสั้นมันโอ้โหมันแย่สุดๆแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วเรามักจะเสียหายบ้างแล้วเพราะว่าเราเพิ่งลงมันไม่นานใช่ไหมครับแต่มันบุญเก่าอ่ะสมัยบุญเก่าอ่ะเรายังไม่ได้ถือมันไงเรามาถือมันไม่นานเวลามันเริ่มแย่ลงอ่ะเท่ากับว่าเราโดนช่วงที่แย่ของมันแล้วแต่ว่าตัวเลขที่เป็นบุญเก่าอ่ะมันยังไม่เปลี่ยน ดังนั้นเลขที่ผมใช้อ่ะจึงใช้1ปีนะครับ1ปีเนี่ยมันก็ไม่ไวเกินไปไม่ใช่แบบว่า3เดือน6เดือนเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ1ปีเนี่ยก็เหมือนเราให้โอกาส กองทุนได้แสดงฝีมือประมาณ1ปี นะครับคำว่า1ปีเนี่ยไม่ได้ดูไปที่ผลตอบแทนนะครับ แต่ดูที่ percentile ranking ความต่างคือถ้าเราดูที่ผลตอบแทนเนี่ยเราอาจจะเห็นผลตอบแทนมันติดลบใช่ไหมตัวอย่างเช่นกองทุนหุ้นไทยติดลบ 10% นะครับ ไม่ได้ให้ดูว่าติดลบเท่าไหร่นะครับเพราะจำได้ไหมว่าสินทรัพย์ตอนนี้เรากำลังสมมุติว่าระดับของสินทรัพย์อะไม่ได้มีปัญหาอะไรแปลว่าที่มันติดลบ 10% เนี่ยก็คือหุ้นมันตกเป็นเรื่องปกติ เราอยากดูแค่เลเวลของกองทุนดังนั้นเราจะไม่เน้นดูว่าติดลบหรือติดบวกเท่าไหร่นะครับเราจะเน้นดูว่า เมื่อเทียบกับ peers หรือว่าเพื่อนของมันน่ะหรือกองทุนประเภทเดียวกันน่ะตัวมันน่ะประพฤติตัวได้ทำผลงานได้ดีหรือแย่ขนาดไหน นะครับ วิธีการทำเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยก็คือเราจะต้องเก็บข้อมูล percentile ranking 1 ปีครับ percentile ranking ระยะ 1 ปีนะของกองที่เราสนใจจะตรวจสอบมันเนี่ย ต้องเก็บมาเป็นระยะนะครับ percentile ranking ที่ประกาศอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์ของสมาคมบลจ.เนี่ยซึ่งถ้าดูใน2คลิปที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้จะสอนวิธีเข้าไปดูนะครับ มันจะประกาศเดือนละครั้ง นะครับเดือนละครั้งก็แปลว่าทุกๆเดือนเราต้องไปเก็บเลขของกองเนี่ยเอาไว้ว่ากองเราเนี่ยตก percentile ranking ที่เท่าไหร่ นะครับ อาจจะมีบางเว็บเช่นFinnomena Fund อย่างเงี้ยนะครับที่มี percentile ranking ให้ดู ค่อนข้าง real time คือดูวันไหนก็เห็นของวันนั้น นะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดอยู่คือมันจะเห็นเฉพาะของวันสุดท้ายที่ดู นะครับ การเห็นเฉพาะวันสุดท้ายหรือเดือนสุดท้ายเนี่ยมันจะบอกอะไรไม่ได้มันบอกได้แค่ว่าตอนนี้กองเนี่ยอยู่ percentile ranking ที่เท่าไหร่ นะครับปกติเวลาวัด percentile ranking นะครับค่า มันจะไล่ตั้งแต่0ถึง100นะ0ถึง100ค่าต่ำนะครับค่าต่ำ0เนี่ยคือดี100คือแย่นะครับ0คือดี100คือแย่ สิ่งที่เราอยากรู้คือกองทุนของเราอ่ะมันกำลังดีหรือแย่ และดีหรือแย่ในระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับผมก็ยกตัวอย่างมาให้ดูประมาณสัก 3-4 ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นกราฟ percentile ranking ที่ในทีมผมเนี่ย Avenger Planner นะครับที่เรามีระบบในการวิเคราะห์กองทุนเป็นการภายในของทีมเนี่ยเรามีการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับผมให้ดูตัวอย่างอันนี้เป็นของกองทุนกองหนึ่งนะครับกองทุนกองหนึ่งขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับเป็นกองหุ้นไทย เส้นที่เป็นขีดส้มๆอะครับคือ percentile ranking ระยะ1ปีนะครับ percentile ranking ระยะ1ปี จะสังเกตว่า แล้วมันไม่ใช่จุดเดียวมันเป็น percentile ranking ที่เก็บข้อมูลมาเดือนละครั้ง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 เอามา plot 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 เราจะได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า time series หรือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงของ percentile ranking ที่ย้อนกลับไปนะครับ ในที่นี้ย้อนไปประมาณสัก3ปี ตัวอย่างกองนี้เป็นยังไง กองเนี้ยนะครับ percentile ranking เนี่ยอยู่ในโซนแถวแถว20 อยู่ตลอดเลยนะ มีแผ่วแผ่วไปบ้างแล้วก็ดีกลับลงมาได้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกองที่ดีนะ เป็นกองที่ใช้ได้ เพราะว่าอะไรครับผลตอบแทนมันสม่ำเสมอมากคำว่าสม่ำเสมอเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ขาดทุนนะครับ มันสม่ำเสมอเมื่อเทียบกับเพื่อนของมัน แปลว่าในยามที่เพื่อนกำไรเนี่ย กองนี้ก็จะกำไรในอันดับต้นๆ ในยามที่เพื่อนหรือตัว asset มันขาดทุนเนี่ย กองนี้ก็จะขาดทุนในอันดับท้ายๆ คือขาดทุนน้อย นะครับ เรียกว่า มีลำดับของผลสอบแล้วกันเนาะ ถ้าคิดเป็นการสอบเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แถวๆประมาณเนี่ยที่ 20 จาก100อยู่ตลอด อันนี้ถือเป็นกองที่ดี แปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แล้ว กองเราเนี่ยมันแค่แผ่วลงมันอารมณ์เนี้ยครับ เหมือนมันแค่ดีดขึ้นเนี่ย ดีดขึ้นนิดเดียว จากเปอร์เซ็นต์ไท20 ไปเป็นสัก 40 กว่า แล้วสักพักอีกไม่กี่เดือนมันก็ปรับลงมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเรียกว่ามันมีปัญหาระยะสั้น เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนกองก็ได้นะครับ ก็แค่ลงทุนต่อไปนะครับ ลงทุนต่อไปนะครับอ่ะผมให้ดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 กองนี้เป็นกองหุ้นไทยเหมือนกัน เป็นกองที่มีชื่อเสียงมากกองหนึ่งนะครับ มีผลตอบแทนระยะยาวเป็นอันดับที่ 1 ของกองทุนหุ้นเลยนะ ขอไม่เอ่ยชื่อเช่นกัน แต่หลายท่านน่าจะพอรู้นะครับ เป็นกองหนึ่งอ่ะดังๆนะครับ อันนี้ percentile 1ปีให้ดูนะครับ กองนี้จะมี character ที่ต่างจากกองเมื่อกี้เลย ก็คือดูนะครับ percentile 1ปีเขาเนี่ย ช่วงนี้คือดีสุดเลยใช่ไหมครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็แผ่วลงไปแย่สุดเลย แต่แย่สุดไม่นานสักพักก็ลงมาดีอีก แล้วก็แย่อีก แล้วก็ดี แล้วก็แย่ แล้วก็ดี แล้วก็แย่ เป็นฟันปลาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็น nature ของกองทุนกองนี้ คือ มันไม่ได้ดีตลอด เวลาวัดเทียบ แปลว่าอะไร ถ้าเราเห็นว่ามันแย่ลงแล้วเรารีบเปลี่ยนเลย รีบเปลี่ยนกองเลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บกองมันก็ดีขึ้นนะครับ หรือเป็นไปได้ไหมเราไปซื้อตอนที่มันดี แล้วสักพักมันก็แย่ลงเลย แล้วเราก็เปลี่ยนอีก มันเหมือนหนีไปหนีมาอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ย ดังนั้นในเวลาเราจะดูจริงๆอะว่า เอ๊ะกองมันแย่ลงระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ย เราอาจจะต้องให้โอกาสเขาหน่อยคำว่าให้โอกาสเขาหน่อยหมายความว่า ไม่ใช่ว่า percentile drop ในที่นี้ก็คือแย่ลงอะเพียงแค่เดือน 2 เดือนเราก็ทิ้งเขาแล้ว เพราะว่าบางกองเนี่ย มันมีพฤติกรรมอย่างนี้จริงๆครับ คือมันอาจจะแย่ได้เป็นร่วมเนี่ย อันนี้กี่เดือน1 2 3 4 5แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นถ้าเป็นเกณฑ์ผมเองเนี่ยนะครับ เราอาจจะให้โอกาสกองแต่ละกองได้มากถึงสัก 6 เดือนนะครับ แปลว่าถ้า 6 เดือนเนี่ยเขาสามารถดึง percentile ranking ตัวเองลงมาได้ ก็แปลว่ามันมีการแก้ไขหรือมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างที่ทำให้ performance เมื่อเทียบกับเพื่อนเนี่ยมันดีขึ้นอยู่ นะครับ อย่างเงี้ยเราอาจจะถือต่อไปได้ เพียงแต่ว่าพอเราเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจพฤติกรรมของกองที่เราเลือกครับว่า อ๋อกองเนี้ยที่เราเลือกมันเป็นสไตล์นี้นะครับบทจะดีก็ดีสักพักก็เหวี่ยงไปแย่นะครับแต่ว่ามันแย่ไม่นานเดี๋ยวมันก็ดีใหม่ตราบใดที่มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นะครับแต่มาดูตัวอย่างที่3นะ ตัวอย่างที่3โอ้กองนี้อดีตก็เคยมีชื่อเสียงนะครับ ดูนะ ช่วงปี 2008 2017 เนี่ย 2011 17 18 เนี่ยกองนี้อยู่เปอร์เซ็นต์ไทที่0แปลว่าอะไรครับโอ้ดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนมันแล้วมันก็ค่อยๆแย่ลง นะครับเราก็ให้โอกาสมัน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน10เดือน11เดือน12เดือน เฮ้ยมันไม่กลับมาเลย <laughs> มันค้างอยู่ข้างบน ค้างอยู่ข้างบนคือมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไทที่ไม่ดีอะครับแล้วก็แช่อยู่นานอย่างเงี้ยถ้ามันสักระยะหนึ่ง 6-7 เดือนผ่านไปแล้วมันไม่ดีขึ้นในแง่การใจของผมนะผมก็จะมองว่า เฮ้ยมันเข้าข่ายเป็นกองทุนเนี่ยมันกำลังมีปัญหาในเรื่องผลตอบแทนในระยะยาวแล้วนะครับเป็นไปได้ไหมว่ากลยุทธ์ที่ผู้จัดการกองทุนใช้อะมันอาจจะเริ่มไม่ได้ผลละหรือเป็นไปได้ไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการกองทุน นะครับ หรือมันมีปัจจัยอื่นอีกอะเอาเป็นว่ามันเป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ชั่วคราวแล้วมันเริ่มเป็นอะไรที่เป็นระยะยาว นะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมก็จะตัดสินใจเปลี่ยนกองเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้เร็วแถวๆนี้นะครับแต่ว่าเราก็อาจจะเปลี่ยนแถวๆนี้เนาะ แต่เนี่ยดูสิปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกำลังจะดีขึ้นนะแต่ มันดีชัวร์ไหมก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องดูไปก่อนอะไรเงี้ยครับ อันนี้ตัวอย่างที่3อ่ะหมดละทำมาให้ดู3ตัวอย่างนะครับ ปัญหาคือไอ้ระบบตรงเนี้ยมันตอนเนี้ยผมยังใช้เป็นการภายในอยู่นะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเครื่องมือของทีมที่เราใช้คัดเลือกกองทุนให้ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราเองต้องการจะทำเองนะครับต้องการจะทำเอง ก็จริงๆก็คือทำเหมือนกันก็คือให้ตีตารางหรือว่าเก็บข้อมูลใน Excel ก็ได้ครับก็เก็บเดือนละครั้ง เก็บเดือนละครั้ง ในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็ดูกองของเราอะครับว่ากองของเราเนี่ย percentile ranking เมื่อเทียบกับกลุ่มอยู่ที่ ranking อันดับเท่าไหร่เนาะก็พอตไปเดือนละจุดเดือนละจุดเดือนละจุดจริงๆอ่ะถ้าเราถือกองอยู่อะครับมันพอตไม่ยากหรอก1เดือนแล้วก็ โหลด fact sheet มาแล้วก็พอตทีนึง นะครับอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับ movement ของ performance เมื่อเทียบกับเพื่อนว่ากองของเราเป็นยังไงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ movement มันดูที่จะแย่ลงในระยะยาวแล้วไม่กลับมาดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นจุดตัดสินใจครับว่า เอ๊ะเราจะเปลี่ยนไหมเนาะอย่างแรกคือคงไม่หยุด DCA อยู่แล้ว DCA คือการออมยังไงเราก็ต้องออมต่อเนื่องอยู่แล้ว นะครับแต่เราเปลี่ยนจากกองที่ดูไม่มีอนาคตมาเป็นกองใหม่ที่ดีขึ้นนะครับในที่นี้ก็เหมือนการ cut loss นั่นแหละส่วนจุดที่คัดผมก็ยังตอบเหมือนเดิมนะว่าถ้าผมเห็นว่ามันไม่ดีแล้วผมก็พร้อมจะเปลี่ยนทั้งกอง นะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าการตัดสินใจอย่างนั้นมันหักดิบเกินไปนะครับก็จะค่อยๆเปลี่ยนก็ได้ตัวอย่างเช่น กอง A เนี่ยซึ่งเป็นกองเดิมเนี่ยมันเริ่มแย่แล้ว กอง B ที่เป็นกองใหม่เราก็เห็นแล้วนะครับ แต่จะทิ้งกอง A ทั้งหมดเลยมันก็ กลัวว่ามันจะดีขึ้น นะครับ ก็ค่อยๆทำไหมเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักแบบเนี่ย 4-5 เดือน 6 เดือนเอาให้มันจบจากกองเดิมซะแล้วก็ไปอยู่กองใหม่ให้หมดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ประนีประนอมแบบหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ผมจะรู้สึกว่าทำอย่างนี้มันเหนื่อยทำทีเดียวจบเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามทั้งหมดของทางผู้ถามที่ถามมานะครับ หวังว่าจะช่วยไกด์อะไรให้ได้บ้างนะครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับ ถ้ามีคำถามก็ ส่งคำถามมาได้ที่อีเมลในที่แสดงอยู่บนจอนี้นะครับ a.academy.th@gmail.com นะครับ หรือท่านใดอยากที่จะมีคนวางแผนการเงินให้นะครับ ขอโทษทีครับ พอจะเริ่มขายของนี่ไอเลยนะครับ <laughs> หรือเป็นแผนการเงินแบบองค์รวม คือวางแผนครบทุกด้าน แล้วก็ เลือกกองทุนให้ด้วยนะครับ วางแผนเกษียณจัดการหนี้ประกันอะไรทำให้ได้หมดเนี่ยก็จะลองใช้หรือว่าลองศึกษาบริการของ Avenger Planner ที่ผมชี้ด้านบนอยู่นี้นะครับ www.avenger-planner.com ลองเข้าไปศึกษาดูก็ได้ นะครับ เป็นบริการที่ผมร่วมก่อตั้งขึ้นมาปีนี้ก็ขึ้นปีที่ 4 แล้วครับ แล้วก็ดูลูกค้าอยู่ประมาณสัก 3,000 คนละ นะครับ ก็น่าจะเป็นทางเลือกให้ใครสนใจทำเองก็ทำเองนะครับ ใครสนใจ ทำเองแต่ทำแล้วรู้สึกไม่มั่นใจก็หาคนมาช่วยนะครับ เนาะถ้างั้นลาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ